จัดให้ เดี๋ยวจะจัดให้จุกๆไปเลยฮะน้องๆ ดูกระหล่อนหน้าตาก็ดีห่ำก็ใหญ่นะฮะ user ไม่สนใจรองเลยฮะ ปกติขาดสิบเอ็ดรูบีผมขาดร้อยรูบีทั่วนเลยฮะ user สวัสดีลูกสาวผู้สร้างอะไรวายไลน์นะครับผมสวัสดีนะสวัสดี user ทุกขับทุกคันมาเลยนะยินดีต้อนรับกับ ห้องนะครับผมคิดเออห้องห้อง <laughs> เกือบหลุด
Kiss me ค่ะ Kiss me
ห้องนะครับผมส้มจี๊ดปี๊ดป๊าดนะจ๊ะใครอยากเปรี้ยวต้องมาลองส้มจี๊ดฮะ รับรองนะฮะจี๊ดถึงใจนะ user ใครจะแฉนะครับผมบอกได้เลยนะฮะใครจะแฉบอกได้เลยนะครับผมมีเรื่องราวเล่าสู่กันฟังนะครับผม user มารอให้เราฟังใครจะแฉบอกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจัดให้ฮะ ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีนะฮะสวัสดี I love you I love you หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับผมพี่แป้งมายังครับพี่แป้งไปเซเว่นนะคะทักเฟซมาบอก สวัสดีนะสวัสดีนะ user สวัสดีเด็กละละมุนละมุน สวัสดี user นะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะใครจะเฉบอกได้เลยนะฮะ user ดีเจนะผมไหนๆก็หาดีเจแล้วลงมาแฉให้ดีเจฟังหน่อยฮะ เจอยากฟังคนแฉนะผมไม่ว่าจะเรื่องใครนะผมมานั่งเผาให้ฟังหน่อยเร็ว ไปได้หมดนะครับผมถ้ามีปัญหาเดี๋ยวดีเจรับจบฮะ สวัสดีฮะสวัสดีสวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านเลย หนึ่งร้อยหกสิบห้านะฮะ user เร็วเข้ามาครับเร็วเข้ามาสองทางเริ่มต่อสองมาเก้าเข้ามาแล้ว ช่วงนี้มาพบกับกิจกรรมนะผมแฉหมดเปลือกนะแฉหมดเปลือกใครมีเรื่องจะแฉนะผมไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องนะผมอยากแฉแฉได้เลยนะฮะ user เดี๋ยวดีเจรับจบนะผมใครข้องใจก็เตือนมา เจอมันหน้ามันโหนกนะครับผมเก่งนะเริ่มเก่ง ครับ น้ำก็จะบอกอยากแฉต้นหนึ่งอ่ะต้นหนึ่งมีอะไรให้แฉล่ะครับ ดูถ้าใครจะแฉบอกผมได้เลยนะครับผม อาโฟมไม่หล่อนะคะไม่เป็นไรครับผม ไม่ติดนะช่วงนี้ของขาดได้หมดนะยูเซอร์ แต่ว่า sorry user หนึ่งร้อยสี่สิบสามห้า ใครสนใจอยากจะแฉให้อยากจะแฉนะให้ user ลองมาแฉให้เราฟังได้เลย มาพบกันหนุ่มหล่อโสดนะผมตัวหนึ่งนะฮะ user แฉ ตัวห้าตัวหนึ่งตัวห้าแฉหน่อยเอา ผมแฉเขาไม่เป็นไม่ใช่ผมแฉค่ะ
รอรอรอพี่แป้งก่อน รอพี่แป้งก่อนยายพี่แป้งบอกให้รอก่อนเดี๋ยวเขามาฟังด้วย
อืม กดครับกดกดกดมีอะไรจะแฉผมไหมครับกด
รอพี่แป้งนะ
มาแฉมาจะฟัง
จัดไปเลยครับพี่แป้ง
เอายังอ่ะเอายังอ่ะ
พี่แป้งแฉหน่อยพี่แป้งเล่นไม่มีคนเล่น
ถ้าไม่มีใครเปิดผมเปิดนะ เปิดเลยนะถ้าไม่มีใครเปิดงานอ่ะ
เอาเลยจัด
ใจเย็นๆนะกบ
กดเอาเลย กดเปิดงานกดเปิด
กบใจเย็น
อ่าได้ได้ได้
ไปไหนอะ
ได้เลยได้เลยแต่แต่แชร์ก่อนเลยแต่จะหาคลิปเสียงแป๊บนึงหาคลิปเสียงแป๊บนึง
มีคลิปเสียงด้วย
ๆเฮ้ยคลิปเสียงไม่เกี่ยวดิให้พูดไม่เอาคลิปเสียงให้พูด
หาคลิปเสียงแป๊บนึง ไม่เราเปิดงานด้วยคลิปเสียงก่อนเปิดงานด้วยคลิปเสียงก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยพูด
ไม่แสดง ว่า กดกดแสดงมันต้องมีอะไร
ไม่เอา
น่าสงสัยวะเนี่ย
โซกี
เอ้ย
เริ่มเริ่มอยากรู้แล้วเริ่มอยากรู้แล้ว
อยากกินโซกี
ไม่มีอะไร
เอางี้อ่ะ
ไหน
แต่เต้เต้ฟังเต้ฟังแล้วเต้ฟังแล้วนั้นเต้ก็จัดกิจอยู่พี่แป้งร้องเพลง
ถึง ทาง
แต่แต่ก่อน
เออแค่ร้องเพลง
ก่อนก่อนจัดกิจก่อนจัดกิจเดี๋ยวจะมาเปิดให้ยูทในห้องฟังอีกรอบหนึ่ง
หรือว่าจะไปกิน
ยายอยู่ป่ะจะจะมาเปิดให้ยายฟัง
ไม่มี
ยายอยู่ใช่ไหมยายอย่าอย่าฟังนะอย่าฟังนะอันนี้
แอมกดหนึ่ง แอมกดหนึ่งมาแอม
อันนี้ก่อนจัดกิจทุกคนตั้งใจฟัง ทุกคนตั้งใจฟังนะอันนี้ก่อนจัดกิจ
ไม่มี
ก่อนจัดกิจเขากินตั้งแต่บ่าย
ไปกินข้าวหรือเปล่า
ตบ กูงอนมึงจริงๆนะเนี่ยสภาพ
ไปหาเพื่อน
พอ
ใจ
พอพอพอ
จะ
พอพอขอร้อง
ยิน เสียงใคร
พอแค่นั้นแหละ
ไปกิน
พอแล้ว
เหรอ ไอ้
พอแล้ว
ยัง ซ้อมมาซักผ้ายัง ต้องลืมหรือเปล่า
นี่ใครปิดไมค์อ่ะโหพี่แป้งโห
พอแล้ว